ต่อไปเป็นสติกเกอร์ PP นะคะ PP เนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เหนียวกันน้ำแล้วก็ฉีกไม่ขาดเหมือนกัน แต่ในความเหนียวของ PP เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นที่น้อยกว่า PVC นะคะ PVC ตะกี้เนี้ยเราบิดแล้วมันไม่ขาดเหมือนกันแต่ว่าเขาจะย้วยออกนะคะ แต่ว่า PP เนี่ยก็จะไม่ค่อยย้วยนะคะ สติกเกอร์เนื้อเขาจะค่อนข้างแข็งเนาะก็จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ จริงๆเนี่ย PP ก็กันน้ำแล้วก็ฉีกไม่ขาด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสติกเกอร์ที่เป็นไซส์ดวงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอสติกเกอร์ที่ตัดตามรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ PP อันนี้เป็น PP นะกันน้ำแต่ว่าฉีกขาดได้นะคะ จริงๆสติกเกอร์ PP ฉีกขาดได้เหมือน แต่ว่าน้องเป็นพลาสติกนะน้องไม่ใช่กระดาษนะ ให้นึกถึงอารมณ์ซองไอศครีมนะคะ เวลาที่เราไปซื้อเป็นซองพลาสติก แต่ว่าเราจะฉีกขาดได้ตามรอยที่เขาเป็นรอยเสี้ยวๆหยักๆอย่างนี้นะคะ จะสามารถฉีกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสติกเกอร์วงกลมหรือสี่เหลี่ยมที่น้องไม่มีหยักอะไรเงี้ยก็จะโอกาสฉีกขาดก็จะน้อยนะคะ เวลาที่เราแปะสติกเกอร์ PP นะคะ สมมติว่าติดบนขวดพันรอบแบบนี้เนาะสติกเกอร์ PP เนี่ยด้วยความที่มีความยืดหยุ่นน้อยกว่านะคะแล้วถ้าเกิดว่าสติกเกอร์เราแปะเข้าแปะออกบ่อยๆเนี่ยน้องก็จะมีความช้ำนะคะ ขอบสติกเกอร์อะไรเงี้ยเวลาที่เราแปะรูปไปแล้วแล้วเราดึงออกเราจะเห็นว่าสติกเกอร์มันช้ำเป็นรอยได้นะคะ โอกาสแปะซ้ำได้ก็จะน้อยกว่า PVC นะคะฟังข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสติกเกอร์ PP ก็คือสติกเกอร์ PP เนี่ยทนความร้อนสูงได้นะคะ เขาก็จะนิยมสำหรับการพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์นะคะ ระบบ Digital Offset เนาะพิมพ์เป็นแผ่น เอ สาม นะคะ เขาก็เลยจะนิยมขายกันเป็นแผ่น เอ สาม อย่างที่เราเห็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจำไว้ว่าถ้าสติกเกอร์ที่ขายเป็นตารางเมตร มักจะเป็นสติกเกอร์ PVC สติกเกอร์ที่ขายเป็นแผ่น เอ สาม ก็คือจะเป็นสติกเกอร์ PP นะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสติกเกอร์ PP ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวหนังสือความคมชัดนะคะ ตัวหนังสือเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความคมชัดที่มากกว่านะคะ เพราะว่าด้วยระบบการพิมพ์เอื้ออำนวยมากกว่าอ่ะอันนี้นะคะก็คือข้อดีข้อเสียนะคะ ความแตกต่างระหว่างสติกเกอร์ PP กับ PVC ถามว่าแล้วลูกค้าควรจะใช้สติกเกอร์แบบไหนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบในการติดของแต่ละคน feeling ในการแปะนะคะ เวลาแปะแล้วแบบชอบ feeling อันไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสเปคของของที่เราจะไปแปะนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราต้องแปะเข้าแปะออกหลายรอบไหมหรือว่าเราอยากได้แบบตัวหนังสือคมๆก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเลือกไม่ถูกนะคะ ต้องการการปรึกษายังไงก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามทางร้านได้เลยค่ะ มีแอดมินคอยดูแลให้ค่ะ